สวัสดีครับ อยู่กับช่องฮีงกี้ ลิ้นซิ่งนะครับ ผมอยากรู้นะครับพี่น้องว่า งานหลวงมันเป็นงานหลวงชาวบ้าน วิ่งดินเหลือเที่ยวละ 100 น้ำมันมีสเปรย์ให้ สเปรย์ให้แกลลอนสีแดงครับ 500 บาท แต่ต่อแกลลอน น้ำมันมีให้ มันคุ้มไหมครับ แต่ผมว่างานช่วงนี้ ถามว่าน่าวิ่งไหม มันก็น่าวิ่งนะครับ ราคาประมาณนี้ไปกลับประมาณ 4 กิโลถึง 5 กิโล งานราคา 100 บาท เหลือเที่ยว 100 บาท งานชาวบ้าน งานนี้เห็นว่ายาวครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขุดเลย ตรงนี้เหลือเยอะมาก ยังขุดได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ น่าจะถึงราวเกือบเกี่ยวข้าวพอดีนะพี่น้อง ราวเดือนหนึ่งได้ครับ แต่ผมว่ามันก็พอวิ่งนะพี่น้อง ถ้าเราไม่วิ่งเราก็ไม่มีงานทำ เราไม่ทำเราก็ไม่มีเงิน แล้วถามว่ามันน่าวิ่งไหม มันน่าวิ่งมากเลย
เที่ยวละ 90
เที่ยวละ 90
ไม่รู้เขาขึ้นให้ยัง แต่ที่แน่ๆ 90 ค่าตักก็เอา 20 บาท
เอาค่าตัก 20 บาท
ค่าตัก 20 รถไถ 30 แล้วก็ให้บ้าน 10 บาท
นายหน้า 10 บาท 150
ใช่ไหม
ไม่รู้ เห็นเขาวิ่ง
รู้แล้ว ไป
เป็นยังไง เป็นยังไง พอวิ่งเนาะ พอวิ่งอยู่ แต่น้ำมิมมาเองเลย
วิ่งได้อยู่
มันไม่ได้ไกลหรอก รถน้ำนิ่มอะ ลมแอร์มันไม่แรง มันไม่เข้าตาดอก
ปวดตา เพ่งเล็งๆ ทั้งวันปวดตา
เฮ้ย มันไม่มีอะไรได้เล็งทั้งวันดอก มันไม่เหมือนแมคโคร แมคโครมันต้องเล็งตลอด
วันนี้ต้องหยอดตาทุกวันด้วย
อ๋อ ก็ยายหยอดตามาเลยเนาะ ผู้ส่งนี่เหมือนเคยเห็นวิ่งกับเสี่ยเสม
เอกทรงพล
อ๋อ จะกอเลยเหรอ
เขาต้องมาลงทะเบียนวิ่งเลย มีทะเบียน
ใช่ไหม
ลงทะเบียนวิ่งแล้วก็มา อะไรนะ เบิกน้ำมันเบิกอะไรนะ
ลงชื่อเบิกเนี่ย ก็น้ำมันเติม
เขาบอกว่า คนที่เทบอกว่ามาลองดูสัก 100 เที่ยว 100 เที่ยวก็เป็นเงินเท่าไหร่
100 เที่ยวก็ 9,000
4-5,000 กลับบ้าน โอ้ ดีกว่าไม่ได้อะไร เอ้า ไม่จอดหมด
อ้าว ไม่มีที่เทหรือเปล่า
ทางหลวงจับ
จอดกินข้าวหรือเปล่า
เย้ ข้าวอะไรบ่ายเลย
อ้าว เพิ่งกินข้าวไง
นู่น กินอยู่นู่น
เสี่ยเต๋าก็จอด
จอดให้ยังครับ อ๋อ ทางหลวงมาว่าแล้ว
อ้าว แล้วว่าป่าไม้เขียนได้ สบายคันนี้เลยทีนี้ วิ่งคนเดียวเลยครับ
ทางหลวงเหรอ
ไอ้หางอึ่ง กระตุงชอบว่าไอ้หางอึ่ง
ท่อหางอึ่ง
ท่อหางอึ่ง
สองแต่หนึ่งมาจากนู่น สองไม่ได้หรอก
ได้ หยอดหยอดเอา
สองดับ ของนั้นมันดับ
ดับรอบช้าจน
พอมันมีทางวิ่งออกไปนู่นหรอ
วิ่งออกไปไหน อ้อมมาจากข้างบนไง ว้า ฮ้อน พี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 อ้าว แล้วเสี่ยเต๋าออกไปไม่เจอเหรอ
เจอ ยังไง เต็มอยู่ กลัวอะไร เคลียร์คันละ 100 คันละ 100 ก็จบแล้ว
กลัวไม่ใช่อย่างนั้นดิ กลัวไม่ใช่อย่างนั้นดิ
ยังไงล่ะ
ทางหลวงรถ แค่รถเก๋งด้วยรถกระบะ นี่ครับ ทางหลวงมาครับ ตอนนี้เราก็ รถสามกินครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง ช่วยผมด้วย โอ้ เหม็นแต่เบนซินเลย
วาล์วมันรั่ว
เรามารถเก๋งครับ เขากลัวครับ อ๋อ เคลียร์แล้ว เถ้าแก่เคลียร์แล้ว สี่ประตูมาแล้ว สี่ประตูมาแล้ว เขาเคลียร์แล้ว เขาเคลียร์แล้ว
สี่ประตูมายัง
มาแล้ว
ไหน
กลับบ้านครับ กลับบ้าน เริ่มออกแล้ว
เที่ยวละ 90 ก็วิ่งแล้ว
มันก็พอวิ่ง ดีกว่าจอด โอ้ แต่ร้อนมากเลย เอาขึ้นรถแล้วยังร้อนอีกอะ
ไม่ใช่เต่า ไปยัง
ไปแล้ว เต่าได้รออะไร นี่ครับ
ตามไปดูที่ลงที่นี่หน่อยไหม
ไปเลย
ฮะ
ไปดูที่ลงโคอีกที่หนึ่งอะ ที่เขาว่าเจริญไปนิดหนึ่งอะ
เออ เจริญไปไกลอยู่
เสี่ยหก เสี่ยหก นี่ อ๋อ นี่ไงเต่า
ไหน
นี่ไง
คันไหน
โรบอคอปเลย
คันไหน
คันข้างหน้าน่ะ
นู่นน่ะ ไม่ใช่นี่
โอ้ นี่ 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 นี่
อ๋อ เนี่ย
นี่ติดกิ่งม่วงออกไปเลย
เฮ้ย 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 ใจเย็น
ชนกันดอกอะไร
ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ทีมเดียวกัน มาด้วยกัน
อู้ ข้างหน้าอีกเยอะเลย
ทำไมเดก้าคันนี้จอดอ่ะ เอ้า ทำไมเดก้าคันนี้ยกดำอ่ะ
ยกดำไอ้ที่ขับรถเปล่านั่นไหม
นั่นแหละ ทำไมยกดำ
โทรมาบอกว่าเป็นตำรวจ มีตำรวจก็เลยจอดเลยมั้ง
นี่ หัวยาวครับ ที่เด็ด
วัยรุ่นสร้างตัว
ที่เด็ดมากเลยเนาะ ถ้าถอดกระจังหน้าออกแล้วทำมันนั่นน่ะ วางเครื่องความเร็วแล้วโชว์อินเตอร์หน้าน่ะ สกรีนตันน่ะ พี่น้องเอ้ย เท่ เท่ ผมว่ามันคุ้มนะพี่น้องนะ เที่ยวละ 90 บาท 20 เที่ยวก็ 1,800
มาดูหน้างาน
1,800 น้ำมัน 500 เหลือ 1,300
แสนคิว
ถ้าน้ำมัน 500 น้ำมัน 500 ได้ 20 เที่ยว
พาอาฮี
<laughs> ลงคลิป
เอ็งอย่าเพิ่งพูดว่าเออ
ลงไม่ได้
อาฮี
อุ้ย ปลาลำไย อู้ ลำไย ลำไย อู้ สวนลำไย สวนลำไย พี่น้องเอ้ย สวนลำไยเต็มเลย บื้อ ไป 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 เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ